ตัวนี้มันดูเยอะไปนะเหมือนเหมือนไข่ไข่มดแดงอะไม่ได้นะแบบนี้โอเคแล้ว สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับหน้าม้าพารวยพลอยนิสสันกบินบุรีนะคะอ่าในในระยะเวลาที่ฝนตกแบบนี้พี่พลอยจะมาช่วยลูกค้ายังไงบ้างมาช่วยในเรื่องของการหารถค่ะลูกค้าค่ะ ในรถที่ใช้เงินดาวน์น้อยๆแล้วก็
เหมือน มันเวอร์หรือว่าเหมือนแบบว่า โอเวอร์เกินไปหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวไปดู
เหมือนกับคุณภาพแบบว่า
เต็มเปี่ยมอะไรประมาณนี้เนาะ
กับพี่ Black Edition นะคะ Cab Black Edition ของเรานะคะก็คือเดี๋ยวไปดูกับพี่แบ็คตัวสุดหล่อของเรานิดนึงนะคะว่ามีอะไรให้กับลูกค้าบ้างดูกันค่ะ อ่าจุดแรกเลยนะคะมาดูกันก่อน Black Edition ของเรานะคะจุดแรกก็จะเป็นกระจังหน้าเห็นไหมคะกระจังหน้าแบบ interlock เลยจะเป็นช่องระบายความร้อนที่ระบายความร้อนดีมากเลยเพราะว่าช่องค่อนข้างใหญ่เห็นไหมเออตรงนี้จะขับทางไกลก็สบายมากๆสบายๆไปเลยนะคะแล้วก็จะมีโลโก้ของนิสสันเห็นไหมอือฮึแล้วก็ยังมีไม่พอนะโลโก้นิสสันไม่พอตรงนี้พี่พลอยแอบจับแล้ว มีกล้องรอบคันจะเป็นกล้องหน้าด้วยนะกล้องหน้าอยู่ไหนซูมเข้ามาเลยค่ะกล้องหน้าอยู่ตรง
นะคะ
แล้วก็ไฟหน้านะคะเดี๋ยวดูไฟหน้าก่อนไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี ไปให้เลยสี่ดวงไปเลยนะคะสี่ดวงแบบเท่ๆไปเลยถ้าเยอะกว่านี้มันดูเยอะไปนะเหมือนเหมือนไข่ไข่มดแดงอะไม่ได้นะแบบนี้โอเคแล้วอืมค่ะ ก็หลังจากที่พี่พลอยบอกไปแล้วนะคะเรื่องไฟหน้ารถก็เก๋ไก่สไลเดอร์ไปแล้วแล้วมาดูแบบซุ้มล้อเก๋ๆแบบนี้ด้วยนะคะก็คือล้อจะเป็นล้อยางนะคะล้อแม็กขอบสิบแปดไปเลยนะคะก็คือจะมีซุ้มล้อให้เห็นไหม เก๋ๆไปเลยแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ย ยังมีไฟเลี้ยวให้ด้วย อ่ามองเห็นชัดเจน ไม่พอนะคะด้านหลังเนี่ยก็ยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยสี่จุดเลยเป็นไงคะ ไม่ต้องกลัวชนพลอยบอกแล้วว่าตัว Black Edition เนี่ย
เอาอยู่หมดทุกเรื่องนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจยังไงมาดูกัน เนี่ยเห็นเปล่าเนี่ยมาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ เห็นไหมเขาจะแสดงสถานะทุกอย่างเลยค่ะลูกค้าค่ะอ่าอ่าซูมดูเลยนะว่าจะบอกเลยว่ากุญแจอยู่ที่ไหนหรือว่าให้เหยียบ คลัตช์ก่อนค่อยกดสตาร์ทเห็นไหมแล้วก็เนี่ยจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดเจ็ดนิ้วเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นจอที่รองรับเครื่องเสียง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ราคา เกียร์ธรรมดาตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed เนาะก็คือจะอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะตัวนี้ จะเป็นที่พี่พลอยจัดโปรอยู่เนาะ ใช้เงินดาวแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะคะตัวนี้เนี่ยถ้าลูกค้ายิ่งเพิ่มเงินดาวขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งผ่อนน้อยลงนะคะแต่ตอบโจทย์กับลูกค้ามากเลยค่ะ ลองลูกค้าลองเข้ามาดูตัวรถที่ตัวจริงได้นะคะกับนิสสันกบินทร์บุรีของเรานะคะและอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ